จริงหรือนี่เทพเจ้าอียิปต์ที่เกิดแล้วตุยไปในทุกวัน กับตำนานสุริยเทพอย่างเทพเจ้ารา ราชาแห่งทวยเทพทั้งหมดที่เป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายทั้งปวงในประเทศอียิปต์ตำนานได้กล่าวว่าเทพรากำเนิดมาจากแสงและน้ำ โดยลักษณะของเทพรามีร่างเป็นมนุษย์ มีหัวเป็นเหยี่ยว มีจานสีทองขนาดใหญ่อยู่บนศีรษะ แล้วก็มีงูเทพีวัดเจ็ดอยู่บนหัว ซึ่งตามตำนานแล้วเนี่ยเทพราเป็นเทพที่ปกครองถึงสามโลก โลกบนฟ้า โลกบนดิน แล้วก็โลกใต้ดิน โดยในตอนเช้าในตอนที่พระอาทิตย์ขึ้น เทพราก็จะถือกำเนิดมาจากพื้นดินเหมือนกับดวงอาทิตย์ พอตกเย็นเทพเจ้าราก็จะตุย เพื่อที่เทพราจะได้สามารถทำการไปเยี่ยมชมปกครองโลกใต้ดินได้ แล้วหลังจากที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เทพราจะสวมหน้ากากเป็นแกะ แล้วล่องเรือไปยังโลกแห่งความตุยกับประตูอีก สิบสอง บาน แล้วในระหว่างการเดินทางเทพราก็จะพบกับศัตรูตัวฉกาจอโปปิสเป็นงูขนาดใหญ่เป็นเทพแห่งความมืดดำที่คอยพยายามขัดขวางไม่ให้ลาผ่านประตูทั้ง สิบสอง บานไปได้ เพราะถ้าหากอโปปิสสามารถหยุดเทพราได้ ก็จะไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นในวันต่อไป แล้วยังมีเขียนอยู่ในหนังสือคัมภีร์แห่งความตุย ว่าสรรพสิ่งทุกอย่างเกิดมาจากโลหิตของเทพรา แล้วบางตำนานยังได้กล่าวอีกว่าครั้งหนึ่งเทพีไอซิสเคยได้วางยาพิษให้กับเทพรา เพื่อที่ว่าเทพีไอซิสจะได้สามารถขโมยพลังของเทพราเพื่อมาปลุกวิญญาณโอซิริส ส่วนใครที่ชอบฟังเรื่องราวแบบนี้อีกอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันเบลจะได้หาเรื่องมาเล่าให้คุณฟัง